ก่อนชมคลิปขอ แสดงความฉลาดให้เพื่อนๆได้เห็นหน่อยนะครับ ไอตัวเนี้ยมันมันคือตัวที่ใส่น้ำแล้วทำให้เกิดความร้อนนะครับ ก็จะอุ่นอาหาร แล้วพออุ่นอาหารเสร็จมันก็จะไม่ออกมาเละๆแบบนี้มันก็อาจจะอร่อยก็ได้ ซึ่งผม เทออกมาทั้งๆที่ไม่ได้อุ่น ก็ ฉลาดเนาะโอเค ก็กินได้แหละ ไปชมในคลิปเลยมันมีอะไรมั่งครับ สวัสดีครับ Happy Riding หาย หน้าหายตากันไปนานเลยเนาะ พอดีว่าก็นะฮะ ช่วงสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆก่อนนะครับ อาจจะช้าไปหน่อยแต่ว่า เอ่อ ยังไม่พ้นเดือนมกรายังไม่ปีเก่าก็ได้นะ สวัสดีปีใหม่ไปก่อนนะครับ วันนี้ ก็เลย ไปค้นๆดูผมก็ซื้อไว้นานแล้วแหละ เป็นอาหาร mre ของอเมริกานะครับ ก็เลยว่าจะมา เปิดให้เพื่อนๆได้ชิมไปพร้อมๆกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ สั่งซื้อมาจาก แอป Lazada อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน นะครับ ส่วนเรื่องรถเนี่ย เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเนี่ย หลายคนถามมา ไอ้ท่อที่พ่นไปแล้วอ่ะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวถอดให้ดู นะครับ แล้วก็พ่นใหม่อีกนิดนึงนะฮะ เนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ย เราพ่นไปบางไปหน่อย ไอ้ส่วนที่หนาเนี่ย ก็ยังดำดีอยู่ ไอ้ส่วนที่บางเนี่ยมันเริ่ม มันไม่ลอกนะ มันขาวๆ เดี๋ยวดูคลิปหน้าดีกว่านะครับ อธิบายก็อาจจะนึกไม่ออก อ่ะ สำหรับ เอ่อ เรื่องเบรกเรื่องอะไรเนี่ย ต้องค่อยๆทยอยนะฮะ เพราะว่าผมเดินทางออกนอกพื้นที่ไม่ได้เลยนะฮะ อยู่ในเขต เอ่อ สีแดงนะครับ โชคหน้าตอนเนี้ย ก็ สีแตกข้างหนึ่ง แล้วนะครับ ก็พร้อมๆกันแหละ เดี๋ยวก็ไป มีคลิปต่อเนื่องต่อๆไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามา รีวิวเจ้า mre ก่อนนะฮะ เมนูที่ สิบแปด นะครับ มีอะไรบ้าง มันอาจจะมี ติดขัดบ้างนะครับในคลิป เพราะว่ามันต้องเทคเดียวผ่าน เพราะมันแกะแล้วก็คือแกะเลยนะ ว่าแล้วก็แกะซะเลยแหละ จริงๆผมอยากทำข้างนอก แต่ว่าบ้านผมนะมัน คนเยอะนะครับ เสียงจะดังอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยต้องมา ทำในห้องนะฮะ เพื่อจะได้ เอ่อ จำกัดเรื่องเสียงไปได้หน่อยนี่ เทออกมาแล้วมีเยอะเลย เผื่อบางท่านจะไปแคมป์แล้วแบบว่า เอ่อ หา อะไรไปทานที่ง่ายๆ โดยไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับ ก็เอาแมวเนี่ยแหละไปกิน ไม่ใช่ <laughs> แมวไปแล้ว อันแรกเนี่ยก็จะเป็นห่อๆลักษณะ มันจะนุ่มๆนะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น หลักก็คือ ที่เขาเขียนไว้คือบีฟนะครับ แล้วก็ ในมีซอสด้วยนะ นี่นี่นี่ นะฮะ อันนี้ ทำไมมันไม่เขียนอะไรเลยว่าอะไรคืออะไรนะครับ อืม นุ่มๆเหมือนกัน อ่ะแกะกันดูทีละห่อเลยแล้วกันครับ ส่วนอันนี้มีลูกอมด้วย อันนี้น่าจะเป็นแบบ พวกเครื่องเคียงทั้งหลายนะครับ ที่ไว้เติมไว้เหยาะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ลองดูกันไปทีละอย่างก็มีช้อนให้ด้วยนะ แต่ผมก็เตรียมของผมไว้แหละ นะครับ อันนี้ช็อกโกแลต แน่ๆ beef snack เนี่ย นะครับ แข็งๆ นะ อันนี้อะไรล่ะ <laughs> อืม ไม่รู้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวลองเทมาดูนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นน้ำชงนะ มีน้ำชงด้วยน้ำเลมอน นะครับ เนี่ยเป็นผงๆนะ เนี่ยเราซื้อมาเราไม่รู้มันมันมีอะไรนักนะครับ อันนี้กันชื้นเนี่ย มี ห้ามรับประทานด้วยนะครับ ตรงนี้ นะ อันนี้อะไร อันนี้ไว้ใส่น้ำไว้ตวงน้ำนะครับ คงไว้กินเนี่ยแหละ ชาชงไหนล่ะ เลมอนลามไปไหนละ นี่ นี่นี่ นะครับ เติมเข้าไปปุ๊บ นี่เติมนี่เขาก็เป็นถุงซิป นะครับ ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีแก้วไม่มีอะไรนะ นี่เติมใส่เข้าไป เนี่ย เป็นถุงร้อนด้วยนะ อืม ใส่ชงเข้าไปนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่ชงนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ อย่าบอกนะว่าเป็นชามเป็นอะไรอ่ะ หรือเป็นกระดาษเปล่าๆเฉยๆ อ๋อ นะฮะ พับ พับด้านตูดเนี่ย มันก็ให้มาเสร็จเลยนะ ก็จะเป็น เอ่อ แพ็คแบบนี้ นี่ เอาไว้ใส่ อะไรสักอย่างนะครับ ทำยังไงผมถึงจะรู้เนี่ย แล้วภาษาผมก็ไม่ได้ค่อย อะไรเท่าไหร่ด้วย เอาเป็นว่าลองชิมมันเมนูหลักกันก่อนนะครับ มันฉีกได้ สมมุติว่าผมไม่มีกรรไกร แต่จริงๆผมมีกรรไกรนะ เอาฉีกเลย ว้าบ ออกมาก็จะเป็น ลักษณะ กลิ่นเหมือนเลห่อสีส้มเลย นะครับ กลิ่นเหมือนเลห่อสีส้ม เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู น้อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วเราจะได้เหลือพื้นที่ของจานไว้แกะอย่างอื่นด้วย อึ๊บ ว้าย มันออกมาหมดเลยนะ อ่า กลิ่นมัน เนี่ยมัน ไอ้ขาวๆเนี่ยมัน อึ๊บ อืม หมดห่อแล้วนะครับ มีประมาณนี้ ตอนแรกว่าจะเอาออกมาน้อยนึง แต่ว่าพอฉีกแล้วมัน มันทะลักทะล้นออกมาเลย อ่ะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองชิมดู ไอ้ขาวๆเนี่ยน่าจะเป็นชีส รสชาติไม่แย่นะครับ พอได้ พอได้เลย ตัวซอส อืม คงต้องต้อง ถ้าเป็นคนของคนไทยเนี่ยต้องอุ่นนะครับ แต่อันนี้อย่าลืมนะครับว่ามัน มัน มันเป็นอาหารแบบ ในสนามรบอะไรอย่างเงี้ย จะมาอุ่นจะมาอะไรกันอยู่ มันไม่ใช่เรื่องนะครับ มีเนื้อด้วยนะ ก็เล็กๆ อืม เนื้อบดแบบ ไม่รู้รสชาติอะไรครับ อืม รสชาติโดยรวมก็กินได้นะ แต่ถามผมว่ามันอร่อยไหม ไม่อร่อยอ่ะ มัน รสชาติเหมือนเลสีส้มอ่ะ อืม รสชาติเหมือนเลห่อสีส้มอะครับ มันก็ งั้นๆอ่ะ นะฮะ อ๋อ ยังไม่ได้บอกเลยราคานี่ สองร้อยแปดสิบ หรือ สามร้อยแปดสิบ ไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว สั่งซื้อมานานจน จนลืมไปหมดแล้วนะฮะ นี่พอโควิดเราก็ ออกไปไหนไม่ได้ พอเราออกไปไหนไม่ได้ เราก็เลยต้องมา เอ่อ รีวิว <laughs> อาหารพวกนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้คืออะไรล่ะ ชีสเป็ดเด็ด สเปนเด็ด อะไรเนี่ย โอ้ ภาษาก็ไม่แข็งแรงซะด้วย อ้าว ฉีกไม่ออก เขาบอกให้ฉีกทางนี้นะ อืม เขาบอกว่า นี่ฉีกข้างบนลงข้างล่างอย่างนี้นะ อืม ซึ่งเราฉีกไม่ออกเลยสักด้านหนึ่งนะ รอยปุมันก็ไม่รู้อยู่ไหน อ้าว มันนิ่มๆเหมือนกัน เอาผมตัดออกมาหน่อยนึงแล้วก็ลองออกมา นี่ เหลืองๆ ลองดูเดี๋ยวลองชิมดูครับ ชีสแหละเนาะ อืม เค็มแหละ อือหือ อืม ต้องกินกับพวกขนมปัง เค็มปีเลยครับ ชีสอะ ชีสก็คือเค็มอยู่แล้วเนาะ สำหรับคนชอบ อ่า ต่อไปถุงนี้นะครับ เขาเขียนว่า นูไตร นูไตรชั่นเฟส อะไรสักอย่างเนี่ย เราลองมาฉีกดูกันนะครับ วับ อืม ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่มันออกมาเป็น ก้อนดำๆประมาณนี้ นี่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  นี่นะครับ ใครแปลออกช่วยแปลด้วยนะ อันนี้นะครับห่อนี้ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติดู นะ มันมีหลายอย่างเหลือเกินในห่อนะครับ วันนี้จะไม่ชิมอย่างเดียวก็คือชาไอ เลมอนของเขานะครับ อืม อันนี้ช็อกโกแลต อร่อย อร่อยหวาน หวานเลย เหมือนโอริโอบด รสชาติเหมือนโอริโอบดนะครับ อืมไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่โอริโอบด อืม ช็อกโกบอล พวกบราวนี่ อืม อันนี้น่าจะเป็นบราวนี่นะครับ อืม ห่อต่อไป ห่อแข็งๆนี่ไว้ที่หลัง ห่อนี้ นะครับ เขียนเหมือนกันเลย น่าจะเหมือนกับอันนี้ เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่แกะแล้วกันนะ เพราะว่า น่าจะเหมือนกัน แต่ว่า ต้องพิสูจน์แหละ นะครับ ว่ามันเหมือนกันจริงไหม แกะนะครับ สรุปว่าแกะ ปึ๊บ เอาไม่เหมือน อันนี้เป็น ขนมปังนะ ไม่ใช่เค้กเกอร์นะครับ ก็คงไว้กินกับของพวกนี้แหละ นี่มัน แบนมันเป็นชิ้นเดียวเลยนะ ขนมปังลุยๆนะครับ ก็ลองจิ้มชีสดู เราก็ลองนะครับ ก็ชีสมันเค็มไง อืม ขนมปังนุ่มๆ ใช้ได้นะครับ กินกับชีส อืม ใช้ได้ ผมว่าแค่นี้ โอเคกว่านะครับ อืม พอกินจานหลักแล้ว ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ ผมชอบของหวานๆไง อืม ดัดหวานไปหน่อยนึง นี้ นะครับ บีฟสแน็คเนี่ย น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะครับ เดี๋ยวลองแกะดู นะครับ ลองแกะดู มีห่อข้างในอีกชั้นหนึ่งด้วย ก็เป็นแท่งๆอย่างนี้นะ นี่นะ beef snack เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ชิมรสชาติมัน ซีลแบบสุญญากาศกันมาเลยทีเดียว เป็นเนื้ออัดแบบเนื้อเค็มบ้านเราหรือเปล่า เออ ไม่ใช่เนื้อช็อกโกแลต เพราะมันบอก beef snack แล้วแกะยากด้วยนะ สุญญากาศมาซะอย่างดีเลย ในสนามรบทำยังไงเนี่ย ใช้ สปาต้าเหรอ ใช้สปาตะ แคะออกมานะครับ กลิ่นไม่มี ไม่มีกลิ่น กลิ่นคล้ายๆเนื้อเค็ม ต้องดมแบบใกล้ชิดมาก เนื้อเค็ม เนื้อเค็ม ในห่อรู้สึกจะชอบใจเนื้อสุด นะครับ กินกับ ลอง กินแก้มกับ ไอ้พวกนี้นะ เนี่ย อืม เนื้อเค็มเลยครับ เนื้อเค็มแบบ อัดแท่ง นะฮะ รสชาติมันจะอ่อนกว่าเนื้อเค็มทอดเรานิดนึง แต่รู้กินรู้ว่าเป็นเนื้อเค็ม นะครับ ที่ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ ห่อสุดท้าย แกะแล้วก็ต้อง แกะ ทุกอย่างนะครับ จะได้หายสงสัย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันมีอะไรนักหนานะ ทำไมราคามันถึงได้ สูงนัก ผมแนะนำเลยว่า <coughs> ถ้าใครจะซื้อมาลองก็ลองได้ครับ แต่ว่าถ้าเอามากินจริงจังไม่อร่อยหรอก สู้แบบถ้าเราไปตั้งแคมป์ทำอาหารของเราเนี่ยมันโอเคกว่าเยอะเลยครับ <laughs> ห่อแรกเป็นทิชชู่นะครับ ทิชชู่นะครับ เขาก็ค่อนข้างให้มาพร้อม ลูกอม เป็นหมากฝรั่งสองเม็ดอ่ะ ตามธรรมเนียมฝรั่งเขาก็ทานเสร็จแล้วก็ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งนิดนึงนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์มาบอกแล้วว่าของแบบนี้มันต้องเทคเดียว เพราะว่ามันก็ มันก็ไม่มีของมาชดเชยอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกาแฟนะครับ เครื่องปรุงน้ำตรงน้ำตาลคงครีมใส่กาแฟอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ มีเกลือด้วยนะครับ ฝรั่งเขาก็ต้องโรยเกลืออะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย สรุปแล้วในราคาสองร้อยกว่าบาทสามร้อยเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีเพิ่มอีกอย่างก็คือนี่นะฮะ เลมอนนะ เอ่อ น้ำ น้ำมะนาวนะครับ เอาไว้ชง ก็คงไม่ได้ชงให้ดูเนาะ อันนี้พวกนี้ก็ยังเหลืออยู่ ครึ่งห่อ อันนี้อร่อยนะครับ เก็บไว้ก่อน โอ้ มันยังมีอีกอันนึง อ๋อ อันนี้แกะแล้ว อันนี้เป็นชีสนะครับ สรุปแล้ว เอ่อ ซื้อแบบเซเว่นเซเว่นที่มันของคนไทยอะไรของเราน่ะ ทานดีกว่านะครับ <laughs> เขาบอกว่ามันมีอายุถึงสิบปีเลยนะฮะ แต่ <coughs> ขอโทษครับ แต่ดิซอ <coughs> โอ้ย <coughs> น้ำก่อน <coughs> อืม โอ้ย อยู่ๆก็คันคอ อืม ครับผม แต่ที่ซองเนี่ย ไม่ได้ระบุเลยนะว่ามันวันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ ก็คงทานได้แหละ เพราะผมพยายามดูทุกซองแล้ว อ๋อ มีซองนี้นี่ นะครับ อืม ปีสองพันสามสิบสี่นะครับ ปีนี้สองพันยี่สิบหนึ่งอ๋อ โอเค ยังทานได้อยู่ สามสิบสี่ ยี่สิบหนึ่ง สิบสามปี โอ้โห นี่มันเก็บไปได้นานมากพอสมควรเลยนะครับ ก็ <coughs> ที่เหลือเดี๋ยวก็คงถ้าอันไหนอร่อยก็คงจัดการจนหมดนะครับ ถ้าอันไหนมันไม่ได้จริงๆก็คงต้องต้อง ทิ้งกันไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมถึงตรงนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อๆไปก็คงจะหาอะไรที่มัน เกี่ยวกับรถมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือหายไปนานเป็นเดือน ผมก็คิดถึงเพื่อนๆอยู่เหมือนกัน ก็เลยหาอะไรมารีวิวให้ดูไปพลางๆก่อน นะครับ ก็ช่วงโควิดก็รักษาตัวด้วยทุกท่านนะฮะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ See you again ในคลิป บ๊ายบาย Love you นะ กินเปล่าพุทธ <laughs>